รู้ไหมว่าทำไมผู้เชี่ยวชาญในหลายประเทศจึงส่งเสริมให้เด็กๆอ่านหนังสือสารคดี งานวิจัยทั้งในและต่างประเทศบอกว่าการอ่านหนังสือสารคดีมีส่วนช่วยให้เด็กๆประสบความสำเร็จในชีวิต การอ่านหนังสือเหล่านี้จะช่วยในเรื่องของทักษะการคิดวิเคราะห์และการทำความเข้าใจเรื่องที่ซับซ้อน และนี่คือหนึ่งในหนังสือสารคดีสำหรับเด็กดีๆที่อยากแนะนำเล่มนี้มีชื่อว่าความลับของโลก เป็นหนังสือดีฝีมือคนไทยที่ได้โกอินเตอร์ไปถึงประเทศฮ่องกงด้วยนะคะ หนังสือเล่มนี้จะพาเด็กๆมารู้จักโลกของเราทั้งในมิติด้านสังคมวิทยาอย่างตำนานนิทานพื้นบ้าน และมิติด้านวิทยาศาสตร์ที่จะเป็นประโยชน์ต่อการเรียนรู้ในห้องเรียน มาดูตัวอย่างเนื้อหากันค่ะ
เรื่องเล่าจากตำนานของชาวกรีกโบราณบอกว่าลมคือการหายใจเข้าออกของโลก แต่ความจริงไม่ใช่นะ นี่คือพระอาทิตย์ พระอาทิตย์ทำให้อากาศร้อน เมื่ออากาศร้อนอากาศก็จะลอยตัวสูงขึ้น อากาศเย็นก็จะไหลเข้ามาแทนที่ และเกิดเป็นลมขึ้นมานั่นเอง
เนี่ยความจริงก็เป็นแบบนี้
นอกจากจะให้คำตอบที่ถูกต้องในเชิงวิทยาศาสตร์แล้วหนังสือเล่มนี้ยังมีเกร็ดความรู้ดีๆที่เด็กๆสนใจอีกเยอะมาก แถมยังมีรางวัลการันตีถึง สอง รางวัลด้วยนะคะ บอกเลยว่าถ้าอยากได้หนังสือที่อ่านสนุกและช่วยเพิ่มพูนความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ให้เด็กๆ เล่มนี้ตอบโจทย์เลย